สวัสดีจ้า มากวาดห้องก่อนพี่น้อง กวาดห้องกวาดห้องพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ สายแล้วนะคะ ทุกคนสายแล้ว กวาดห้องนั่งเล่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บ เก็บจักหน่อยก่อนข้ามอันไม่กวาดจักหน่อยฟ้าวพี่น้องฟ้าวมาเก็บที่นงที่นอน ผ้าห่ม พับผ้าห่มไว้ก่อน ไว้นี่ละ ผ้าห่มกับหมอนน้อยน้อยๆ เพิ่นเอาออกมานำเพิ่นว่าอากาศเย็นแล้วเพิ่นเอาออกมาตุ้ม กับหมอนน้อยเพิ่น แป๊บนึงนะคะ กวาดทางนี้ก่อนเนาะ ทุกคน เพราะว่าแสงเข้ากล้องสาวเดือนบ่หันออกไปเนาะ เรียบร้อยทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ ห้องนั่งเล่นเฮานะคะทุกคนเรียบร้อยเด้อพี่น้องนะคะ กวาดเรียบร้อยแล้วก็เก็บจักหน่อยเนาะพี่น้อง กวาดเรียบร้อยก็ได้ เก็บสักหน่อย หกอยู่คือเก่า แป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน เอามาได้สาวเดือนลาพี่และน้องไปในคลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ